โอ้ยท่านประธาน
เนี่ย
นั่งหัวโต๊ะเลยทีนี้อ๋อ
อืมใช่มันสบาย
<laughs> พักบ้างเนาะลุงเนาะ
เออพักบางทีโอ้โห
โอ้โห อ่ะโต๊ะชุดนี้นะครับ อ่ะขายเนาะ
เนี่ยตัวนี้ ตัวนี้ขายดำทิ้งเลยเนี่ย
อ่ะดำทิ้งเลยเนี่ย โต๊ะสองเมตรห้าสิบ
เขาบอกอะไรวะ ลืมไปแล้ว
อ่า
เก้าพันนะ
ชุดนี้ไอเฉพาะตัวตัวตัวนี้เลยเฉพาะโต๊ะอย่างเดียวเก้าพัน
เก้าพัน
อ่าเก้าพัน
อ่า ได้ลดได้หน่อย
อ่า
มา
มานะครับ
วันนี้เลย
อ่าตำหนิก็ประมาณนี้ อันนี้มีปัญหาไหมลุงอ่ะถามจริง
โอ้ ไม่ไม่มีก็หยอดกาวร้อนอาจจะแน่นนะ
เออไม้มันก็ต้องแตกธรรมดา
ใช่
นะครับผมเนี่ยเก็บรายละเอียดให้หมดแล้วเนาะลุงเนาะ
มันเป็นไม้แห้งไม้เก่า
อืมเป็นไม้แห้งไม้เก่าก็ต้องมีมีตำหนิมีแตกบ้างนะครับผมแต่ว่าเป็นไม้เก่าเนี่ยลายดีมากใช่ไหม
นะ เนี่ย
ดูลาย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  ลายสวยนะครับ
ขายราคาหลักพันเนี่ยเอา
โอ้ราคาหลักพันมันไม่มีนะสองเมตรห้าสิบเลยนะครับ
ใช่
นี่นี่นี่
หน้าหัวนี่เป็นเมตรเนี่ย
หัวเป็นเมตรส่วนส่วนตรงตรงนี้ก็แปดสิบเนาะ
โอ้ยกว่า
แปดสิบห้าขึ้นไป
โอ้โหเก้าสิบ
อันนี้หัวก็เก้าสิบเนี่ยประมาณนี้ครับ
ใช่
โอ้ท่านไหนสนใจนะครับรีบเลยนะครับ เก้าพันพอ
อืม
โอ้ยท่านประธานนั่งสบายเลย
ใช่
<laughs>
สวยตัวเนี่ย
เออสวยสวยสวยครับ อ่าประมาณนี้ครับ